สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการลบหรือเปลี่ยนวิธีการชำระเงินบน ไอโฟน ของเรานะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ให้เราไปที่การตั้งค่าของมือถือเราเลยนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงที่ Apple ID ของเราเลยนะครับ อันแรกนะครับ แล้วเราก็กดตรงคำว่าการชำระเงินและการจัดส่งนะครับ ตรงนี้นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับที่ผมตั้งค่าอยู่ตอนนี้นะครับ เป็นชำระเงินผ่านเบอร์มือถือนะครับ ถ้าผมต้องการที่จะลบนะครับ ให้เรากดตรงเบอร์มือถือนี่นะครับ จากนั้นนะครับแล้วก็ลบวิธีการชำระเงินออกตรงนี้นะครับ กดลบได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราต้องการชำระเงินแบบไหนนะครับ เราก็กดตรงคำว่าเพิ่มวิธีการชำระเงินได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะใช้เป็นบัตรเครดิต True Money Wallet หรือ Shopee Pay แล้วก็เบอร์มือถือก็ได้นะครับ เบอร์อื่นก็ได้นะครับ นี่ครับ ถ้าเราเลือกอันไหนนะครับ เราก็กรอกข้อมูลอันนั้นเลยนะครับ อย่างเช่นบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็มาป้อนหมายเลขบัตร แล้วก็หมดอายุ แล้วก็ CVV นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็มาป้อนแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ บางคนนะครับก็จะเลือกเบอร์มือถือหรือ Shopee Pay อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ ช่องทางไหนนะครับที่เราสะดวกที่จะชำระเงินนะครับ เราก็สามารถเลือกแล้วก็ป้อนข้อมูลได้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนการชำระเงินนะครับ ว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ เราก็สามารถมาตั้งค่าได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ